นี่ก็เป็น พระศิวะ ในตำหนักพระแม่กวนอิมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งเดิมก็จะมี
นอกจากวันมเหกาแล้วท่านสามารถลงชื่อจัดกลุ่มสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณบรรพชน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้กราบไหว้บูชาอีกมากมายเลย ลักษณะเป็นจะเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยครับ
และเจ้ากรรมนายเวร โดยจะมีพระสงฆ์ฝ่ายมหายานสวดมนต์โปรดดวงวิญญาณทุกวันอาทิตย์ณกุฏิสาวดี
อันนี้ก็จะพาเที่ยวให้ครบให้ทั่วเลย
หากท่านใดต้องการร่วมสวดมนต์นี้ ท่านสามารถร่วมสวดได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 17 นาฬิกา ณ กุฏิสาวดีค่ะ นอกจากนี้ทางตำหนักพระแม่กวนอิมยังมีงานสวดมนต์เสริมบารมีทุกวันอาทิตย์และวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3 โมงตรง ณ ศาลพระมหาเจดีย์ ส่วนในวันเสาร์นอกจากเวลาบ่าย 2 โมงแล้ว ท่านสามารถร่วมสวดมนต์ขอพรพระแม่กวนอิม ณ ห้องสวดมนต์ชั้น 3 เวลา 6 โมงเย็น และร่วมเวียนเทียนเพื่อพระมหาเจดีย์และสวดขอขมากรรมเวลา 2 ทุ่มตรง ณ ศาลพระมหาเจดีย์ค่ะ และทุกวันพระดีคือ ขึ้น 1 ค่ำและขึ้น 15 ค่ำตามปฏิทินจันทรคติจีน จะมีพิธีสวดโค้งชูเทียนขอพรฟ้าดิน
เหมือนพิพิธภัณฑ์ รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัตถุมงคล
เวลา 2 ทุ่มตรง
ครับ
ณ ห้องสวดมนต์ชั้น
ฝั่งนี้เป็น
3 ซึ่งท่านสามารถเขียนฝ่ายโค้งชูเทียนขอพรฟ้าดิน
พระแม่กวนอิมในปางต่างๆ ในปางทรงนักษัตริย์ต่างๆ
และร่วมทำบุญถวายอาหารเพลของหวานและผลไม้
ครับ
ชนิดละ 24 อย่าง โดยสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่แผนกธูปค่ะ ท่านสาธุชนทุกท่านคะ ท่านใดมีความประสงค์ต้องการร่วมบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ หรือศพไร้ญาติ หรือต้องการทำบุญพิมพ์หนังสือสวดมนต์สืบสานพระพุทธศาสนา หรือต้องการเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆ ไว้บูชาที่หิ้ง